โตโยต้าไฮลักซ์ Vigo นะครับ รถมาจากต่างจังหวัด อยู่ๆนะครับขับมา แอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์ไม่เย็นจิ๊บจิ๊บนะครับซ่อมไม่ยาก แต่กรรมวิธีนั้นมันยุ่งยากนะ และเป็นที่อะไรเรามาดูกัน นี่นะครับคอมแอร์โตโยต้า Vigo นะครับทำไมเวลาชุดคลัตช์นะครับเสีย ต้องยกออกมาเปลี่ยนด้านนอกนะครับเราให้ดูเป็นเคสตัวอย่างนะครับ นี่น้ำมันคอมแห้งแกรก ครับ น้ำมันคอมแห้งนะครับ ถ้าเราไม่แกะออกมานะครับ จะเปลี่ยนชุดคลัตช์คาเครื่องเลยนะครับรับรองได้ว่า พังแน่นอนนะครับคอมแอร์พังแน่นอน มาดูไดเออร์นะครับนี่ แห้งหมดนะครับ เป็นผงเลยนะครับ ไดเออร์แห้งเป็นผง ตัวกรองนะครับนี่ เห็นไหม เศษผงของไดเออร์นะครับ การเสื่อมของน้ำมันคอมไม่มีเลยนะครับตัว น้ำมันคอมนะครับไม่มีตัวนี้อาการมาก็คือชุดคลัตช์ไหม้นะครับ นี่นะครับชัดเจนไหม้นะครับ คอคอมนะครับ มีรอยนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องล้างคอมนะครับล้างคอมล้างภายในแผงนะครับเปลี่ยนไดเออร์ นะครับตามขั้นตอนงานของช่างเจนะครับ ช่างเจจะไม่เปลี่ยนชุดคลัตช์ของ Vigo คารถแน่นอนนะครับ เพราะว่าเห็นแบบเนี้ย เกือบทุกคันนะครับ เปลี่ยนแค่ชุดคลัตช์ใช้ได้ไม่นานโทรมาถามเรานะครับแต่เปลี่ยนที่อื่นนะแล้วโทรมาถามเรา ก็ทำเป็นคลิปตัวอย่างนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตลูกค้าแล้วนะครับ ให้ดูนะครับนี่ แห้งแกรกไม่มีน้ำมันเลยแทบไม่มีเลยดีกว่านะครับ เลี้ยงแค่คอมนะครับ นี่ก็เป็นตัวไดเออร์นะครับผมเบิกจากเดนโซมาเหมือนกันนะครับ ในไดเออร์เก่าส่วนตัวกรองนั้นสามารถนำไปล้างได้นะครับ เรียบร้อยนะครับก็จัดการประกอบ เป็นไงบ้างครับกับ Vigo นะครับชุดคลัตช์เสีย อันนี้ครับเป็นการซ่อมนะครับ ซ่อมเปลี่ยนอะไหล่เชิงป้องกันนะครับ หลายคนอาจจะชุดคลัตช์เสียคือถอดแล้วเปลี่ยนเลยนะครับ ก็ไม่ผิดนะครับบอกเลยก็ไม่ผิดเพราะว่าเปลี่ยนแค่อะไหล่นะครับไม่ได้แก้ไขไม่ได้ป้องกันอะไรนะครับคือ อะไหล่เสียก็เปลี่ยนแต่ไม่หาสาเหตุว่า ทำไมมันถึงเสีย หลายเคสเปลี่ยนแค่ตัวชุดคลัตช์นะครับแล้วใช้ไปสักระยะมีปัญหานะครับคอมเพรสเซอร์พังนะครับผมหรือว่า บางเคสเปลี่ยนแล้วเอ๊ะทำไมแอร์ฉันเย็นไม่เหมือนเดิม อย่าลืมนะครับว่า น้ำมันคอมเพรสเซอร์เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากนะครับสำหรับ การหล่อลื่นคอมเพรสเซอร์ ถ้าน้ำมันคอมเพรสเซอร์เนี่ย มันด้อยคุณภาพนะครับ การหล่อลื่นไม่ดีการเสียดสีก็สูงความร้อนก็สูงนะครับผม บางคนโอ้ยติดพัดลมเพิ่มติดพัดลมเพิ่มโดยที่ไม่หาสาเหตุก็เนี่ยนะครับผม ความร้อนมันสูงก็ต้องหาก่อนว่ามันสูงมาจากอะไร ทำไมรถเดิมๆโรงงาน ไม่เห็นต้องติดพัดลมเพิ่มเลยนะครับ อาจจะมีบางยี่ห้อที่อาจจะ ต้องติดพัดลมเพิ่ม ช่วยนะครับเช่น Ford Ranger นะครับเช่น BT 50 Pro นะครับ พวกนี้อาจจะ ติดพัดลมช่วยเสริมนะครับในบางกรณีนะครับอย่างเช่น รถอายุเริ่มใกล้หลักแสนแล้ว แต่ว่าลูกค้ายังไม่มีงบที่จะไป แก้ไขเรื่องปีปั๊มเมื่ออายุใกล้แสนโลเนี่ยมันจะเริ่มเกาะช้าซึ่งทำให้การระบายความร้อนช้า การติดพัดลมช่วยก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับแต่ในรถปกติทั่วๆไปเนี่ย ไม่จำเป็น <laughs> มันไม่จำเป็นเลยนะครับผม น้ำมันคอม หล่อลื่นไม่ดีนะครับคอมแอร์ร้อนนะครับค่าแรงดันก็สูงนะครับ ค่าแรงดันสูง คอมแอร์ก็จะเสียไวนะครับ ในเคสนี้นะครับ เราต้องวิเคราะห์กันให้ได้ก่อนนะครับว่า ทำไมชุดคลัตช์มันถึงเสียนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ มันมีการไหม้นะครับการไหม้นี้เกิดจาก ลื่นนะครับ ลื่นของชุดคลัตช์คอมเพรสเซอร์นะครับอาจจะเกิดการ ติดของลูกสูบนะครับหรืออาจจะเกิดค่าแรงดัน สูงเกินไปนะครับ เมื่อเกิดค่าแรงดันสูงนะครับแรงดันมันจะตีกลับเข้าคอมเพรสเซอร์นะครับทำให้คอมเพรสเซอร์นั้น ไม่สามารถที่จะปั่นแรงดันนั้นออกไปได้นะครับ และเครื่องดีเซลแรงบิดสูงนะครับ มันก็ไม่มีผลอะไรกับเครื่องนะครับเครื่องก็จะพยายามหมุนไอ้ตัวนี้ก็จะพยายามจับนะครับมันเกิดการลื่นนะครับ มันเลยไหม้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าน่าจะเคยเปลี่ยนชุดคลัตช์มาแล้วนะครับ เพราะว่าดูสภาพตัว เนื้อหน้าเนี่ยยังค่อนข้างอยู่เยอะอยู่นะครับผมแต่ว่าเสียไปแล้วนะครับเพราะว่า อาจจะเปลี่ยนรอบแรกเนี่ย อาจจะไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้ดูว่า มันเสียเพราะอะไรส่วนใหญ่แล้วต้องบอกก่อน Vigo เนี่ย เวลามันเสียเนี่ย หน้าพวกนี้มันจะแตก นะครับก็ตามข้างต้นที่ยังเจบอกว่ารถมันมีแรงบิดสูงนะครับ ถ้าเกิดการหนืดการปืดเนี่ยมันเกิดแรงกระชากแรงกระทำเยอะไอ้ตรงเนี้ยมันจะแตกนะครับแตกครบ3แฉกมันก็ ไม่ทำงานแล้วมันก็แครกนะครับผม คิดว่าเจอกัน น่าจะทุกคนนะช่าง แต่ในเคสที่มันไม่แตกเนี่ย ผมคิดว่าจะเจอน้อยนะ ยังไง Vigo เนี่ยถ้าชุดคลัตช์เสียนะส่วนตัวแล้วช่างเจแนะนำว่าให้ทำการถอดคอมเพรสเซอร์ออกมาถ้าไม่อยากมีปัญหาจุกจิกตามมานะครับเช่นแอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับทั้งที่เปลี่ยนหน้าคลัตช์ไปแล้ว ก็ข้างต้นอีกเหมือนกันนะครับว่า น้ำมันคอมเพรสเซอร์เสื่อมนะครับ ก็เอามาล้างไล่นะครับ เอามาเซตเบื้องต้น หรือว่าเปลี่ยนไปแล้วใช้ได้ไม่นานคอมพัง นะครับของทุกอย่างมีเหตุผลนะครับ ชุดคลัตช์เสียเนี่ยแนะนำเลยครับถอดคอมออกมาเถอะนะ ไม่ต้องไปประหยัดเพราะว่าประหยัดเรื่องคลัตช์เนี่ยถ้าคอมพังขึ้นมาเนี่ยไอ้คลัตช์ที่ท่านเปลี่ยนเนี่ย ก็เอามาใช้งานไม่ได้นะครับก็ต้องยกคอมใหม่อยู่ดี หรืออาจจะบอกว่ามีประกันนะครับแต่เวลาไหม้มาจริงๆก็ไม่มีประกันเหมือนกันนะครับเพราะเขาก็ไม่ประกันเรื่องการไหม้อยู่แล้วนะครับสิ่งที่ช่างไม่ได้บอกหรือว่าคนขายเขาไม่ได้บอกนั่นแหละครับ ไอ้ที่มีประกันคุยกันให้เคลียร์ก่อนประกันแบบไหนนะไหม้มาเคลมไม่ได้นะอุปกรณ์ไฟฟ้าไอ้ไม่ไหม้เนี่ยเคลมไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม